วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ เอ เอ็ม ห้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
เสียงที่เปล่งจากหัวใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่มีแด่พระผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจ เป็นเสาหลักให้กับชาติบ้านเมืองมาทุกกาลสมัย พระมหากษัตริย์ไทยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการนำพาประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตการณ์ต่างๆเพื่อให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ได้อยู่เย็นเป็นสุข เราคนไทยจึงควรร่วมกันถวายความรักแสดงออกถึงความจงรักภักดีและรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์
รณรงค์ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐงดรับหรืองดให้สินบนงดใช้ของหลวงเพื่อประโยชน์ส่วนตนงดใช้เส้นสายหรือกรณีพิเศษใดๆซึ่งเป็นบ่อกเกิดของความไม่เท่าเทียมกันในสังคมหากได้รับคำสั่งใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายปรึกษาได้ที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลดละเลิกหยุดพฤติกรรมที่ไม่สุจริตกันเถอะครับไม่งั้นจะเกษียณอย่างไม่เกษมมาร่วมกันสร้างค่านิยมใหม่ประเทศไทยไร้สินบนด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน ซึ่งเราจะพบกันตลอดปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกอากาศทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ อาร์ Radio Network เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ วิทยาลัยการอาชีพเถิน R Radio Network หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุ R Radio Network เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ กฟผ.แม่เมาะ ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียม ซึ่งในช่วงนี้ท่านผู้ฟังอาจจะได้รับฟังข่าวเกี่ยวกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมกันบ้างแล้วนะคะ กฎหมายสมรสเท่าเทียม คือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานในการสร้างครอบครัวโดยไม่จำกัดเพศ เพื่อปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆในการสมรส การจดทะเบียนสมรสและการใช้ชีวิตคู่เป็นคู่สมรส ไม่ว่าบุคคลเพศสภาพใดเมื่อสมรสกัน ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่กฎหมายรองรับ โดยไม่จำเป็นว่าคู่สมรสนั้นต้องเป็นชายและหญิงเท่านั้น เนื่องจากสถาบันครอบครัวถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาสังคม และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน การอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวระหว่างบุคคลที่มีเพศเดียวกันโดยกำเนิด ซึ่งมีลักษณะความสัมพันธ์ หรือความเป็นอยู่ไม่ต่างจากคู่สมรสที่เป็นชายและหญิง เนื่องจากได้มีพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีผลบังคับในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ กฎหมายสมรสเท่าเทียม จะมีผลทำให้คู่รักทุกเพศสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเป็นครั้งแรก และเป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลทุกเพศสามารถจดทะเบียนได้ไม่จำกัดเฉพาะคู่ชายหญิงอีกต่อไป หลักๆก็จะเน้นในเรื่องการสมรส การแก้ไขคำ เช่น เปลี่ยนคำว่าชายหญิงเป็นบุคคล เปลี่ยนคำว่าสามีภริยามาใช้คำว่าคู่สมรส นอกจากนี้การแก้ไขตามพระราชบัญญัตินี้ในมาตรา หกสิบเจ็ด ว่าบรรดาบทบัญญัติแห่งกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ ข้อกำหนด ข้อบัญญัติ ประกาศ คำสั่ง หรือมติคณะรัฐมนตรีที่อ้างถึงสามีภรรยา ให้ถือว่าอ้างถึงคู่สมรสที่ได้จดทะเบียนการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่แก้ไขนี้ นั่นหมายความว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมนี้ได้วางกรอบไว้ว่าบรรดากฎหมายอื่นที่อ้างถึงคำว่าสามีภรรยา ให้ถือว่าอ้างถึงคู่สมรส กฎหมายสมรสเท่าเทียมมีรายละเอียดและมีการเปลี่ยนแปลงคร่าวๆดังนี้นะคะ เรื่องแรกเรื่องการมั่น เดิมทีนั้นการมั่นจะกระทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้ว แต่ตามกฎหมายที่แก้ไขใหม่นี้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นการมั่นจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้ว จะเห็นได้ว่ากฎหมายได้เปลี่ยนจากคำว่าชายและหญิงเป็นบุคคลทั้งสองฝ่าย ซึ่งจะไม่จำกัดเพศแล้ว และการมั่นจะกระทำได้เมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้ว ซึ่งจะมีการแก้ไขอายุการมั่นจาก สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์เป็น สิบแปด ปีบริบูรณ์ ส่วนเรื่องสินสอดนั้นเดิมจะเป็นทรัพย์สิน ซึ่งฝ่ายชายให้แก่บิดามารดา ผู้รับบุตรบุญธรรม หรือผู้ปกครองฝ่ายหญิง เพื่อตอบแทนการที่หญิงยอมสมรส แต่กฎหมายใหม่ สินสอดเป็นทรัพย์สินซึ่งฝ่ายผู้มั่น ให้แก่บิดามารดา ผู้รับบุตรบุญธรรม หรือผู้ปกครองฝ่ายผู้รับมั่น ซึ่งไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าฝ่ายชายมั่นฝ่ายหญิงแล้วนะคะ ดังนั้นการมั่นไม่จำเป็นต้องเป็นชายมั่นหญิง อาจจะเป็นหญิงมั่นชาย หรือหญิงมั่นหญิง หรือชายมั่นชายก็ได้ หรือต่างฝ่ายต่างมั่นกันก็ได้นะคะ เรามาพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาพูดถึงเรื่องการสมรส แล้วสิทธิประโยชน์ต่างๆ และสวัสดิการจากทางรัฐนะคะ
น้องเอ๋น้องเอ๋ผูกมาเจ้าจะหนาว ใส่เสื้อแขนยาวเตเนอร์
วันนี้ยังบ่หนาว ตะวายังร้อนอยู่เลย
ปี้อุ๋ยปี้อุ๋ยบ่ายนี่ก่อนไปกาดเอาจ้องติดไปตัวยจะมีฝนนะครับ
เออ นั่นเตอะแดดอยู่ดีๆ เป็นฟ้าเป็นฝนเห็นละ ออดออดถามกำเตอะตัวอย่างหู้หลวงหน้า ไปเหียนกับปอหมอที่ไหนมาหน้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปี้ ผมบ่ใจหมอดูเนอร์ให้ฮู้กอ เพราะผมใจนี่เลย แอปแจ้งเตือนภัยไทย Disaster Alert จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ฮู้โวยตันสถานการณ์แน่นอน
ตึงแน่แต่แต่เลย ไว้จวนคนตีบ้านมาใจกันดีกว่า สบายใจบ่ต้องเป็นห่วงเขาละ
ฮู้ภัย เข้าใจ ฮับมือได้ บ่ต้องทำนาย ใต้แอปแจ้งเตือนภัย ไทย Disaster Alert ปรารถนาดีจาก สำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม กรมประชาสัมพันธ์
เรามารับฟังเรื่องกฎหมายสมรสกันต่อนะคะ เรื่องการสมรสนะคะ เงื่อนไขการสมรสเหมือนเดิมทุกประการแต่จะมีการเปลี่ยนเรื่องอายุ เดิมนั้นการสมรสจะกระทำได้ต่อเมื่อชายและหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ ปัจจุบันการสมรส กระทำได้ต่อเมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้ว จะเห็นได้ว่าเปลี่ยนจากอายุ สิบเจ็ด ปีเป็น สิบแปด ปีบริบูรณ์ และเปลี่ยนจากคำว่าชายและหญิงเป็นคำว่าบุคคล เพื่อให้บุคคลที่มีเพศหลากหลายไม่จำกัดเฉพาะชายและหญิงตามกำเนิด สามารถทำการ มั่นหรือสมรสได้ เมื่อสมรสกันแล้ว ก็จะไม่ได้ใช้คำว่าสามีภริยากัน แต่จะใช้คำว่าคู่สมรส ส่วนในเรื่องการใช้นามสกุลตามพระราชบัญญัติชื่อบุคคล กำหนดให้คู่สมรสใช้นามสกุลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามที่ตกลงกัน หรือต่างฝ่ายต่างใช้นามสกุลเดิมของตนก็ได้ หรืออาจจะใช้นามสกุลของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเป็นชื่อรองก็ได้ หากได้รับความยินยอมนะคะ ดังนั้นการจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมก็สามารถใช้นามสกุลของคู่สมรสได้นะคะ หรืออาจจะใช้นามสกุลของคู่สมรสอีกฝ่ายเป็นชื่อรองก็ได้นะคะ หากคู่สมรสอีกฝ่ายให้ความยินยอม แต่ก็มีข้อห้ามสำหรับการสมรสอยู่ ซึ่งก็ยังคงหลักการเดิม เช่น การสมรสกับบุคคลที่มีคู่สมรสอยู่แล้ว ก็เป็นเรื่องต้องห้ามนะคะ การสมรสกับญาติสนิท การสมรสกับบุคคลวิกลจริต รวมถึงการแบ่งสินสมรสก็ยังแบ่งออกเป็นสินส่วนตัวและสินสมรสเหมือนเดิมนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคู่สมรส คู่สมรสต้องอยู่ด้วยกันฉันคู่สมรสและต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันตามความสามารถ หากไม่ได้รับการช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดู คู่สมรสมีสิทธิ์เรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูจากกันได้นะคะ ส่วนในเรื่องการจัดการทรัพย์สิน หนี้สินนั้น คู่สมรสมีสิทธิและหน้าที่ในการจัดการทรัพย์สินที่ได้มาร่วมกันระหว่างสมรส รวมถึงการดูแลผลประโยชน์ในทรัพย์สินเหล่านั้น และคู่สมรสยังมีสิทธิ์ในการรับมรดกจากกันและกัน หากคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิต คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ มีสิทธิ์ได้รับมรดกตามกฎหมาย โดยไม่จำเป็นต้องมีพินัยกรรมยกให้ และหากผู้ตายได้ทำพินัยกรรมไว้แล้ว สิทธิ์ในการรับมรดกก็จะขึ้นอยู่กับว่าพินัยกรรมนั้นได้ระบุถึงการแบ่งมรดกให้คู่สมรสหรือไม่ ต่อไปเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์และสวัสดิการจากรัฐนะคะ คู่สมรสมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่รัฐจัดสรรให้ เช่น การลดหย่อนภาษี สิทธิในการประกันสังคม บำเหน็จ บำนาญ รวมทั้งในการยินยอมทางการแพทย์ ในกรณีที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล